สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับช่างนุพารวย จังใดกะอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับเนาะ กับช่างนุพารวยนำแน่นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่างนุนะครับ ที่ได้ไปติดตามหรือว่าเรื่องราวความฝันนะครับ เอามาฝากหรือว่าตัวเลขแนวทางนะครับผม ก็สามารถกดติดตามได้นะครับเนาะ กับช่างนุพารวย สำหรับวันนี้นะครับเนาะ ช่างนุนะครับ ได้ไปหายายอ้วน คนฝันแม่นก็ว่าได้นะครับเนาะ กับยายอ้วน เพิ่นก็ได้เล่าเรื่องราวความฝันนะครับ เพิ่นบอกว่าฝันแปลก รอบนี้นี่ฝันแปลก ฝันเห็นยักษ์ แต่เพิ่นนั่นมาบอกเลขสามตัวแล้วก็สองตัวในความฝันนะครับผม สำหรับรอบนี้ แต่ละว่าฝันแปลก แปลกหม่องใดนะครับ หม่องที่ว่าบ่เคยฝันเห็นยักษ์จักเทื่อว่าซั่น รอบนี้มาจังใดนะครับ มาฝันเห็นยักษ์นะครับผม แต่นั่นเพิ่นหน้าตาก็เป็นตาย้านอยู่ดอก แต่หั้นเพิ่นก็ว่าบัดสิไปแล้วมาบอกเลขนะครับผม สำหรับนะครับผมมื้อนี้นะครับ ก็สิอยู่กับเรื่องราวความฝันของยายอ้วนนะครับผม ที่ว่าช่างนุได้เข้าไปหานะครับ ในมื้อนี้นะครับเนาะ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน หรือว่าในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับผม สำหรับความฝันของคุณยายนั่น คุณยายนั่นฝันว่าตัวเองนั่นนะครับ เบิ่งจั่งหนึ่งนะครับ ภาพเบิ่งจั่งหนึ่งนี่มันก็คล้ายๆคือวัด เบิ่งจั่งหนึ่งมันก็คล้ายๆคือป่า เพราะว่าเวลาเพิ่นว่าเพิ่นฝันนั่นมันสลัวๆ เหมือนคล้ายๆกลางคืนนะครับ คล้ายๆกลางคืนหรือว่าวันเพ็ญประมาณนี้ แต่เป็นเดือนแจ้งเพิ่นว่า แต่เป็นเดือนแจ้ง ฮู้แต่ว่าคือสิเป็นยามกลางคืนแท้ล่ะ เพราะมันสลัว แต่ว่ามันแจ้งย้อนอีเกิ้งเพิ่นว่า หรือว่าแจ้งด้วยพระจันทร์เพิ่นว่า มันคืนเพ็ญเพิ่นว่า มันก็สลัวสลัวคล้ายๆคืนมื้อลอยกระทงนั่นล่ะนะครับ เพิ่นว่ามันสว่างนะครับ หรือว่าเดือนหงายเนาะ แต่ว่าตามหลักเฮานั่นก็คือว่าเดือนหงาย บาดนี้เพิ่นว่าแต่เหตุการณ์นั้นเบิ่งจั่งหนึ่งก็คืออยู่วัด เบิ่งจั่งหนึ่งก็คืออยู่ป่า ต้นหมากรากไม้มันหลาย แต่มันมีเดิ่น เพิ่นว่ามันมีเดิ่น แต่คุณยายนี่ก็บ่ฮู้ว่าตัวเองอยู่ไส ฮู้แต่ว่าไปอยู่หั่น และอยู่ผู้เดียวนำ แนมไปนี่ก็วังเวง เพิ่นว่าแนมไปนี่ก็บ่เห็นไผ บ่มีผู้ใด แต่เพิ่นบอกว่านั่น แต่หม่องที่ว่ายืนอยู่นั่น ก็สิว่าเป็นวัด เพราะว่าหยัง มันเป็นพื้นปูนซีเมนต์ มันเป็นพื้นปูน มันบ่แม่นพื้นดิน หม่องที่ว่าคุณยายอยู่นั่น มันเป็นโถงโล่ง แล้วด้านข้างมันก็เป็นป่า เพิ่นว่าเป็นป่า แนมเบิ่งกะ คันคล้ายคลับคลาก็คือจั่งวัดป่าที่เคยไปนั่นล่ะ แต่เบิ่งอีกจั่งหนึ่งมันก็บ่คือว่าซั่น เพราะว่าในความฝันเนาะ มันก็เป็นป่าอ้อม แต่ว่าหม่องที่ว่าคุณยายอยู่นี่ ยืนอยู่นั่น มันเป็นพื้นเดิ่นสนาม มันเป็นพื้นปูน เพราะว่าแนมเห็น คุณยายนี่แนมเห็น พอแล้วบาดนี้ สักพักหนึ่งเพิ่นก็แนมไป ก็บ่ฮู้ว่าคุณยายจักสิไปไสมาไสในความฝันนั่น ฮู้แต่ว่ายืนอยู่แนมหน้าแนมหลังซื่อๆ จักสิไปไสก็บ่ฮู้คือกัน พอสักพักหนึ่ง ปรากฏว่าเพิ่นเห็น ใส่เป็นเสื้อผ้าคนธรรมดานี่แหละครับ ย่างออกมา แต่หั้นสูงใหญ่ โอ้ เพิ่นว่าคือสิคนสูงนี่คือสิประมาณอยู่ดอก 6 เมตร 10 เมตร เพิ่นว่าสูงใหญ่ สูงใหญ่ แต่งหน้าแต่งตานี่คือยักษ์เลย คือจั่งเขาเขียนรูปยักษ์ คือคล้ายๆ เบิ่งจั่งหนึ่งกะเพิ่นว่า คือจั่งพวกปั้นท้าวเวสสุวรรณนะครับ รูปปั้นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นยักษ์ เพิ่นมีเขี้ยว มีเขียนหยัง มีคิ้วนี่ก็เขียนนะครับ เป็นยักษ์ เป็นหยังเบิดเลย หน้าตานี่ แต่บ่ดุร้าย ย่างออกมา โตใหญ่ ย่างออกมา แต่ว่าเพิ่นใส่เสื้อผ้านี่คือคนปกติ ใส่กางเกงขาสั้น ใส่เสื้อแขนสั้น แต่หั้นรูปร่างใหญ่ แล้วก็พร้อมมีเขี้ยว เขียนปากเขียนหยังนี่มีเบิด คือยักษ์เลยนะครับ คือยักษ์ บาดนี้ ออกมา เพิ่น ยายก็ตกใจแล้ว ออกมา ยายก็เลยแล่นนะครับ แล่น ว่าสิแล่นหนี เพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องแล่นดอก ว่าซั่น เพิ่นเว้ามา บ่ต้องแล่นดอก บาดนี้เพิ่นก็ว่า เอ้า เพิ่นคือว่าจั่งซั้น เพิ่นเว้า เพิ่นคือจั่งเพิ่นสิเป็นมิตรว่าซั่น เสียงเพิ่นน่ะนะ เพราะว่าหน้าตาเพิ่นก็บ่ได้ดุร้ายเนาะ เพียงแต่ว่าในใจนี่คุณยายก็สิว่าผีหลอกซั่นนั่นแหล้วนะครับ เพราะมันอยู่กลางป่า บ่ได้คิดว่าสิเป็นยักษ์ หรือว่าสิเป็นท้าวเวสสุวรรณ หรือว่าสิเป็นหยังล่ะในความฝันนั่น ฮู้แต่ว่ามาโตใหญ่ๆ จั่งซั้น ผีแน่นอน แล่นนะครับ ก็เลยแล่น เพิ่นก็เลยบอก เอิ้นมาบอกว่าบ่ต้องแล่นดอก คุณยายก็เลยหยุด หยุดแนมเบิ่ง บาดนี้ก็เลยมาคิดเนาะ แนมเบิ่ง ป๊า นี่เพิ่นก็เลยคิดว่านี่บ่ ยักษ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่บ่ เพิ่นออกมา เพิ่นสิออกมาเฮ็ดหยัง เป็นหยังเพิ่นคือมองเห็น หรือว่าเพิ่นเป็นอีหยัง เพิ่นคือจั่งสิแนมเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จั่งซี้ เพิ่นว่า เพิ่นคิดในความคิดในความฝันหลังจากแนมเบิ่งหน้าตาแล้วนั่น คุณยายจำได้ชัดเจนเลยนะครับ มีหนวด มีหยัง เขียนคิ้วเป็นยักษ์เป็นหยัง มีแข้วออกพร้อมนะครับ มีเขี้ยวออกว่าซั่น บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องย้านดอก บ่ต้องแล่น เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นมาดี บ่ได้มาฮ้าย บาดนี้เพิ่นก็เว้ากัน เพิ่นก็เลยว่า ละมาอีหยังล่ะนี่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นถามว่า ละมาอีหยัง เพิ่นก็ว่าบ่ได้มาอีหยังดอก ออกมาซื่อๆ เพิ่นว่าออกมาย่างเล่นว่าซั่น ยักษ์ตนนั้นว่าออกมาย่างเล่น ออกมาย่างเล่นแล้วก็สิเข้ากลับแล้วละ ว่าซั่น พอว่าสิเข้ากลับ เพิ่นละบอกมาว่า เลขมันสิออก 049 กับ 19 เด้อ ว่าซั่น อยู่ซื่อเพิ่นก็ว่าเลขมันสิออก 049 กับ 19 หลังจากหั้นเพิ่นก็ย่างเสียลิบเข้าไป พอเสียลิบเข้าไปส่ำนั้นล่ะ คุณยายก็ตื่นคือกันนะครับ สะเดิดตื่นเลยนะครับเนาะ สะเดิดตื่นกลางดึก ตื่นมาก็ทันได้แจ้งซ้ำ คือสิประมาณตี 2 ตี 3 ประมาณนี้ล่ะ เมื่อตื่นขึ้น ก็เลยว่า โอ้ เพิ่นว่าฝันไปตัวนี่ เพิ่นก็เลยว่า ห่วย ฝันเพิ่นมาให้เลข ยักษ์จั่งใดมาให้เลขสามตัวกับสองตัว บ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อนะครับ เพิ่นบอกกับผมนะครับ บอกกับช่างนุนี่ล่ะว่า บ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ ฝันเห็นยักษ์นี่ละเทื่อแรก แล้วก็เหตุการณ์ที่ไปเนี่ยครับ มานั่งคิดแล้วนั่งคิดอีกว่าเหตุการณ์อยู่หม่องใด วัดป่าหรือว่าวัดตัวใดที่ว่าเจ้าของเคยไป มันมีสภาพแนวนี้ เพิ่นว่ามันเป็นเดิ่น เพิ่นว่ามันเป็นเดิ่น แล้วเป็นปูนซีเมนต์ แต่ด้านข้างน่ะมันเป็นต้นไม้อ้อมนะครับ เพิ่นก็คิดอยู่ว่าหม่องใดที่ว่าเพิ่นเคยไป หรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นสินำคุณยายมาก็บ่จัก พอช่วงหนึ่งหั้นนะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ไปงานกฐินหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ก็มานึกคิดอยู่ แต่นั้นคิดทันได้ออกนะครับ ว่าที่ว่าเพิ่นตามมานี่นั่น มาแต่วัดใดนะครับผม สำหรับนะครับเนาะ มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับตัวเลขที่คุณยายฝันเห็นยักษ์นะครับเนาะ ก็คือเพิ่นมาบอกเลขนั่นสามตัว ก็คือ 049 นะครับผม 049 หรือว่าสองตัวอาจจะเป็นนะครับ 04 09 แล้วก็ 49 สำหรับสองตัวก็คือ 19 นะครับเนาะ 19 หรือว่า 91 หรือว่า 16 สำหรับเลข 9 กับเลข 6 นี่ก็ปีนกลับนำแน่เนาะ อาจจะเป็น 046 หรือว่า 16 นะครับเนาะ สำหรับในรอบนี้กับในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นะครับเนาะ สำหรับช่วงนี้ก็ถือว่านะครับเนาะ หลายคนหลายท่านนะครับ เพิ่นก็อาจจะบ่ฝันนะครับ หรือว่าอาจจะบ่มีตัวเลขที่ว่ามัก ก็สามารถเข้ามารับชมนะครับเนาะ หรือช่องช่างนุพารวย ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่กันแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับเรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ เพื่อคนใดเพิ่นที่มักนำ เพิ่นก็อาจสามารถเอาไปตามได้นะครับเนาะ ผู้ใดบ่มักก็สามารถผ่านได้นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ช่างนุพารวยก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ